เอาอีก ไอ้ สองจุดสอง ล้านล้านนี่โอ้โหดูมันเยอะเหลือเกินนะ เยอะเหลือเกินนะ สงสัยเอาไอ้ธนบัตรทั้งหลายมาใส่ห้องนี้คงจะไม่พอใส่อะ คำถามว่าโครงการกี่ปีฮะ เจ็ดปีใช่ไหม เจ็ดปีเห็นว่าอย่างนั้นนะนี่ฟังเขาอย่างเดียวนะโครงการเจ็ดปี โครงการเจ็ดปีลงมาหารที่ปีหนึ่งสามแสนกว่าล้าน ทำไมแกไม่กู้ผ่านพรบงบประมาณวะ สองล้านล้านนี่มันทำปีเดียวเสร็จเหรอ ไม่เสร็จค่อยๆทำไปปีละปีละ step ทีละ step เจ็ดปีเจ็ด step ไม่ได้เดี๋ยวรัฐบาลใหม่ไม่ทำไม่ทำตาม เอาคนไหนว่าประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านตลอดชาติไง แกเป็นรัฐบาลตลอดชาติแล้วแกกลัวอะไรอ่ะ ก็แบ่งมากู้ในงบประมาณสิ คำตอบก็คือ ผมค่อนข้างจะมองในแง่ร้ายสักหน่อยนะฮะ เวลาทำงบประมาณเนี่ยบังเอิญผมนี่เคยอยู่ในราชการมา เคยเป็นหัวหน้าส่วนราชการมาเวลาทำงบประมาณเนี่ยคำคำของบประมาณประจำปีเนี่ย มันจะต้องมีรายละเอียด ต้องมีรายละเอียดเช่น ผมจะทำถนน นะจากตรงนี้ไปตรงโน้นเป็นระยะทางสิบกิโลเมตร เป็นถนนคอนกรีต มันต้องมีต้องมีสเปคนะ ต้องมีสเปคนะ เหล็ก กี่เส้นหนาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่มีหมดเลยค่าก่อสร้างตารางเมตรละเท่าไหร่ รายละเอียดยิบฮะ เพราะฉะนั้นพรบงบประมาณประจำปีที่เขาเสนอสสแต่ละคน เขารับไปเป็นกล่องนะ นะผมไม่ทราบผมผมไม่เคยเป็นสส แล้วก็ไม่เคยคิดจะเป็นสวก็ไม่เคยคิดจะเป็นไม่เหมือนอาจารย์เจิมศักดิ์ยังเป็นมาทีนึง คิดก็ไม่คิดแต่ผมเห็นว่าเห็นเสนอเข้าไปทีเป็นกล่องจะได้รับคนละเป็นกล่อง ถ้าจะดูละเอียดจริงๆนี่นะฮะ แทบไม่ต้องหลับต้องนอนกันนะเจ็ดวันเจ็ดคืนถ้าศึกษากันจริงๆโครงการมันมีหมดนะ แล้วจะมีการตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดินว่าจะต้องใช้เป็นค่าไอ้นั่นเท่าไหร่ค่าเนี่ยตรงไหม ไม่ตรงมีเรื่อง แต่ถ้ากู้เงินมาอย่างนี้นะมันไม่ใช่งบประมาณนะ กู้มาลอยๆทำโครงการอันนี้โครงการอันนี้โครงการอันนี้ แล้วก็บอกว่า เป็นโครงการอะไรฮะ เขาเขาเรียกโครงการแล้วนะพื้นฐานอะไรนะ โครงสร้างพื้นฐานใช่ไหมโครงการโครงสร้างพื้นฐานถามว่ากู้เอามาเสร็จกูมาจำนำข้าวต่อได้ไหม เอาก็โครงสร้างพื้นฐานไงกระเป๋าชาวนาไง มันก็ตีความกันจนได้แหละ นี่ก็เป็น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 แง่คิดอีกอย่างหนึ่งนะฮะ